เหล้าเข้าปากความยากบ่มี ผัวมันรับสายกะซ่างหัวมันเถาะ บ่ได้โทรหาผัวมัน โทรหาผู้สาวเฮา ฮัลโหล ฮัลโหล เจ้าของบ่ อย่าโทรมาแหม เขาอยู่กับผู้บ่าวเขา โอ้ย เขาเซาคึดฮอดเจ้าของบ่ได้แหม ให้เขาอยู่จั่งใดเขาก็อยู่ดอก เจ้าของอย่าถิ่มอย่าปาเขาเด้ <laughs> โอ้ย กูอยากให้มึงเซาเมาเด้เนาะ คำแพงเอ้ย อ้ายบ่ลืมดอกหล่าเอ้ย คำสัญญาที่เคยเว้าต่อ คำว่ารอที่ฝากไว้สิไกลข้างแต่ห่างคิงเด้อนางเด้อ เว้าพื้นความคำนึงยังตามง้อ เพิ่นตามสอเนาะตามไล่ นั่นก็คือใจที่ฮักเจ้าเที่ยวตามเว้าบ่ห่างหายนี่แล้ว คันแม่นว่าห่างแต่กายดอกเด้อล่ะ ส่วนคุณค่าทางหัวใจหั่นน่ะ อ้ายสิบ่ไปไส นางกะย่างวนตั้งแต่อยู่นำเจ้า แม่นสิ 3 วันเหงา 2 วันเพ้อ คิดฮอดเธอบ่เว้นว่าง อ้ายละพออยากย่างควงแขนเว้าตั้งแต่เช้าจนว่าแลงพู้นแหล้ว เป็นไปบ่ได้ดอกชีวิตนี้